สวัสดีค่ะ พบกับวาวาอีกแล้วนะคะ ก็หายไปน่าจะหนึ่งวัน ก็คือวันที่ยี่สิบหายนะคะ ไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษทีนะ พอดี ลืมค่ะ ก็ว่าว่าอัดไปแล้วนะ แต่ก็ลืม สงสัยกลับบ้านมาเพลียนะคะ ก็ต้องนอน ตอนนี้นะคะ ดูหัวใจเรานะคะ สามสิบเก้า โอ้โห แบบ เลิศ คือแบบหุย เรารู้สึกมีกำลังใจแล้วอะที่จะเก็บตังค์ให้ครบ ห้าหมื่นเพื่อจะซื้อตาอะไรเงี้ย สุดยอด เป็นอะไรอะ งั้นไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย จะแต่งอะไรกว่า โอ๊ย งั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวเล่นๆก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาให้ดู มาแล้วค่ะ เป็นไง <laughs> หลายคนบอกแต่งเล่นทำไม ก็ ก็อยากแต่งอะ เดี๋ยวๆๆเฮ้ย มันน่าจะอัดแบบ อัดตอนออกไปนอกบ้านได้เนอะ แต่มันไม่ได้อะ โอ้โห คือมันเป็นอะไรที่ เฮ้ย ก็เช่นเคยนะ ไม่รักษาภาพพจน์ ดูขี้มูก เอ้ย น้ำมูก <laughs> น้ำมูก เจ้าหญิงนิทรานะคะ มานั่งต่อ อยากกินนะ น่ารัก อยากให้มันทำปากจูน่ารัก นั้นสำหรับวันนี้ค่ะ บายบายนะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปใหม่ เอ้ย ลืมบอกว่าตอนนี้ตังมีประมาณสัก สองแสนกว่าเกือบสามแสนแล้วนะ เฮ้ย หมื่นหมื่นหลักหมื่นเฮ้ย ไม่ใช่หลักแสน พูดผิด ตอนนี้สองแสนเจ็ดแปดมั้ง สองแสน สองแสนแปด หรือสองแสนเจ็ดเนี่ยแหละ ก็แบบจะสามหมื่น เอ้ย เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว <laughs> จะสามหมื่นแล้ว ก็คงต้องใช้เวลา ถ้าวันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณห้าหมื่นพอดีนะคะ นั้นสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย น่าเบื่อมาก <laughs> บ๊ายบาย